สวัสดีครับ วันนี้มี EA Grid อีกตัวหนึ่งนะครับที่จะมา แนะนำนะครับ ก็เป็น EA ชื่อว่านะครับ PHGrid นะครับเวอร์ชันสามศูนย์สอง นะครับ สำหรับตัวนี้นะครับก็จะเป็น มีโหมด Auto แล้วก็ Manual นะครับ เป็นตัว ใช้ในการวางโซนให้เรานะครับ ก็คือ สามารถที่จะตั้งเป็น Auto โดยใช้ นับจากแท่งเทียนนะครับของ Day หนึ่ง นะครับ ว่าเราจะกำหนดว่า ในระหว่างที่ ราคาสูงสุดกับต่ำสุด ของ แท่งเทียนย้อนหลังนะครับ กี่แท่งนะครับ เราสามารถที่จะกำหนดได้เอง หรือว่าเราจะใส่เป็น กำหนดได้เองเลยว่าเราจะกำหนดโซน Max-Min ที่เท่าไหร่นะครับ โอเค ก็เป็น ฟังก์ชันอีกตัวหนึ่งนะครับที่ จะ เอามาให้เราเลือกใช้งานนะครับ โอเค PHGrid นะครับ ตัวเวอร์ชันสามศูนย์สอง เหมือนเดิมเดี๋ยวมาลอง backtest นะครับ ก็สิ่งที่ เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ตัวนี้ Trading Management นะครับ ตัวนี้ ก็จะสามารถที่จะ เทรดหน้า buy นะ sell หรือว่าเทรดทั้งสองหน้าพร้อมกันได้เลย นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้จะเป็น สามารถที่จะเลือกได้นะครับ ว่าเราจะเทรด tube A หรือว่า tube B หรือว่า ทั้งสอง กองเลยนะครับ tube ก็คือกอง ทีนี้ในส่วนของ Range Management นะครับ เราก็จะสามารถที่จะ เลือกได้ว่า เราจะใช้ auto ไหม หรือว่าจะเป็น manual นะครับ ถ้าเราใช้ auto ปุ๊บนะครับ มันก็จะมาลิงก์เกี่ยวกับว่าเฮ้ย ตัว จำนวนนับของเราเนี่ย เราก็จะใช้เป็น แท่งเทียนนะครับ ซึ่งเป็นของ time frame day หนึ่งนะครับ ย้อนหลังไป สองร้อยห้าสิบ แท่งนะครับ ถ้าเราใช้เป็น auto นะครับ เขาก็จะคำนวณ max min มาให้เราโดย โดยอัตโนมัตินะครับ โอเค ความหมายของตัวนี้นะครับ ถ้าเราเลือกเป็น auto นะครับ ในคู่ของ ออจูนะครับ สองร้อย ห้าสิบห้า นะครับ ความหมายของตัวนี้นะครับยกตัวอย่างว่าโอเค มันเป็น time frame ของ day หนึ่งนะครับ ก็คือเป็นของวันนะครับ เรามาดูว่า ในหนึ่งแท่งนะครับ ย้อนหลังมา สองร้อย เราอาจจะคำนวณตรงนี้ก็ได้นะครับ ของแท่งล่าสุด ย้อนหลังไปถึงประมาณ สองร้อย ห้าสิบห้า นะครับเมื่อกี้ โอเค ก็อยู่ตำแหน่งนี้นะครับ ก็คือจาก ตำแหน่ง ของ High ตัวนี้พอดีนะครับ ความหมายของเขานะครับ เขาก็จะคำนวณ ตัว Max Min ให้เราเลยนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดเก้า นะครับ ต่ำสุดก็คืออยู่ที่ ศูนย์จุดหกแปด นะครับ ความหมายของตัวนี้นะครับ โอเค แต่ในกรณีที่เราใช้เป็น manual นะครับ ตัวฟังก์ชันของตัวนี้ก็จะไม่ได้ใช้นะครับ เราก็จะสามารถที่จะมาจะมากำหนด Max Min ตรงนี้ได้เลย นะครับ ว่าเราจะกำหนด ยังไงนะครับ โอเค แล้วก็ในส่วนของ ตัว Grid Distance นะครับ แล้วก็ Take Profit นะครับ แล้วก็ตัว ตัวนี้จะมีตัว ของ Trailing Stop นะครับ เข้ามาช่วยนะครับ เป็นในการ ล็อกกำไรให้เรานะครับหลอดเริ่มต้นแล้วก็ Max Min นะครับ เหมือนที่บอกไป ครับ ส่วนของกอง B ก็เหมือนกันนะครับ เราจะให้ เทรดที่กองไหนนะครับ เราก็สามารถที่จะเลือกตรงนี้ได้นะครับ Tube A Tube B นะครับ ก็เดี๋ยว ตัวนี้นะครับจะลองเป็น ให้ เขาเปิดให้เรากอง B อย่างเดียวนะครับ กอง A ก็จะไม่ทำงาน ในส่วนของโซน Max Min นะครับ ตัวนี้ ขออนุญาตตั้งเป็น ศูนย์จุดแปด เป็นแมนนวลนะครับ ก็ ศูนย์จุดหก โอเค ก็ในส่วนของการตั้ง คำนวณ เอ็ม เอ็ม นะครับ ของเราก็จะ ต้องมาเหมือนเดิมนะครับ เราต้องมาคำนวณในตาราง Excel นะครับ ที่ ที่มีอยู่แล้วนะครับ ก็ สมมุติว่าเราเทรดสองกองนะครับ เราก็ต้องคำนวณเฉพาะโซนนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นของ คอนเซปต์ของ เค แซด เอ็ม นะครับ ก็จะมีอยู่สี่กองนะครับ เราก็ต้องคำนวณ ทั้งหมดนะครับ ก็ต้องต้องไปดูนะครับว่า ไปดูย้อนหลังนะครับสำหรับท่านใดที่ที่ยังไม่เข้าใจในตรงนี้นะครับ โอเค ก็ เดี๋ยวอธิบายคร่าวๆนะครับ ในส่วนของ แต่ละกองนะครับ A B C นะครับเราวางที่ Max Min นะครับ อยู่ที่ range ศูนย์จุดหก ถึง ศูนย์จุดแปด ระยะ grid เท่านี้ หลอตเท่านี้นะครับ เราจะใช้ ไม้นะครับในกอง A สิบเก้า ไม้ กอง B ยี่สิบห้า นะครับ กอง C สามสิบแปด แล้วก็กอง D เจ็ดสิบห้า นะครับ มันก็จะขึ้นขึ้นอยู่กับระยะ grid ที่เราตั้งนะครับจำนวนไม้ อันนี้ก็คือดอดาวของแต่ละกองนะครับ แล้วก็ ดอดาว range ก็คือทั้งหมดนะครับ ทั้ง สี่ กองเราจะมีดอดาวเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ โอเค ในส่วนของอตัวนี้ก็คือ เรามองว่า worst case นะครับ ก็คือถ้าราคาลงมาอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า เนี่ย เราจะมีดอดาวอยู่ที่ ร้อยพันหมื่นหกหมื่นหนึ่งพันนะครับ สมมุติว่าถ้าราคามันลงมาถึงศูนย์เลยนะครับ ในส่วนของอถ้าเป็น concept ของ เค แซด เอ็ม นะครับ เราก็ต้องมี ตัวเงินทุนของเรานะครับ ค่อนข้างเยอะนะครับ โอเค อันนี้เดี๋ยวไปดูคลิปย้อนหลังนะครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่เข้าใจนะครับ โอเค เดี๋ยวมาลอง backtest กันเลยนะครับ เราให้ออกกอง B กองเดียวนะครับ ที่ ระยะ grid สองร้อย แล้วก็ take profit ห้าร้อย เราใช้ trailing เข้ามาช่วยนะครับ ก็ ตัวนี้ความหมายตัวนี้ก็คือเมื่อราคาวิ่งขึ้นไปถึง สี่ร้อย นะครับ เขาก็จะวิ่ง ทำ trailing stop อยู่ที่ระยะ สองร้อยสี่สิบ ให้เราก่อนครับ เดี๋ยวไปดู backtest กันเลยนะครับ โอเค ตัวนี้เหมือนเคยนะครับสำหรับท่านใดที่ อนุมัติบัญชีแล้วก็จะเป็นขึ้นสีสถานะสีฟ้านะครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้อนุมัติบัญชีนะครับ ก็จะเป็นขึ้นสีส้มนะครับ สามารถ backtest ได้นะครับ แต่เอาไป run จริงกับตลาดยังไม่ได้นะครับ ต้อง อนุมัติบัญชีนะครับ ส่งเลข Account แล้วก็ อีเมลมาให้เรานะครับ ก็จะมีอีเมล confirm กลับไปนะครับ โอเค ก็ของตัวนี้นะครับ ของเขาก็จะมีตัว รวบ Take Profit ให้เรานะครับ ในกรณีที่ มีออเดอร์ที่เปิด สามไม้นะครับ เดี๋ยวเขาก็จะ ขยับ ที พี ให้เรานะครับ เขาก็จะขยับรวบ ที พี ให้เรามาเรื่อยๆนะครับ ในระหว่างที่ราคาวกกลับไปนะครับ เขาก็จะไปเปิด ตัวทำ trailing ให้เรานะครับ เดี๋ยวดูจังหวะตรงนี้นะครับ ถ้าราคาวกกลับไปปุ๊บเขาก็จะทำ trailing ให้เรานะครับ ล็อกอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ ถ้าราคาลงมาต่อนะครับ เขาก็จะขยับ ที พี เพื่อรวบปิดให้เรานะครับ อ่ะโอเค มาดูจังหวะนี้นะครับก็คืออ่า trailing เราทำงานนะครับ เพื่อล็อกกำไรนะครับ เขาก็จะมาตั้ง trailing ที่หน้าออเดอร์ให้เราอยู่ที่ ความหมายของตัวนี้นะครับ ก็คือราคาวิ่งขึ้นไปถึง สี่ร้อย นะครับ เขาก็จะทำ trailing step ให้เราอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ นะครับ ในกรณีที่ราคาวกกลับลงมานะครับ มาชน stop loss นะครับ เขาก็จะปิด สองไม้ข้างล่างให้เรานะครับ แล้วก็ ถ้าราคาวกกลับมานะครับ ยังไม่ไปชน ที พี ไม้บนนะครับ เขาก็จะเปิด ไม้ buy ให้เรา เรื่อยๆลงมาเหมือนเดิมนะครับ แต่ถ้าราคาวิ่งขึ้นไปเหมือนเดิมนะครับ ไปชน ที พี เขาก็จะปิดทั้งหมดนะครับ โอเค เดี๋ยวไปลองดูนะครับ โดยจังหวะนี้นะครับ เขาก็จะปิดรวบให้เรานะครับ ปิดตัวไม้ข้างล่างนะครับ ที่เราชน เอส แอล เมื่อกี้ โอเค เมื่อเขาไปปิด เมื่อราคาวกกลับขึ้นไปนะครับ เขาก็จะไปปิดไม้ ที พี ด้านบน เป็นไม้เฉลี่ย ที พี ให้เรานะครับ โอเค ถ้าราคาเป็นขาขึ้นนะครับ เขาก็จะ ไปชน ที พี ปุ๊บ เขาก็จะเปิดไม้บายต่อไปนะครับ แต่ถ้าราคาวกกลับลงมานะครับ เขาก็จะเปิดไม้ เพิ่มนะครับ แต่ไม่เบิ้ลนะครับ ก็คือจะเปิดหลอตคงที่แล้วก็ ทำการขยับตัว ที พี ให้เรานะครับ โอเค เดี๋ยวไปเร็วนิดนึงนะครับ เขาก็จะมี trailing ให้เรานะครับ ก็จะทำ trailing นะครับ โอเค ก็การทำงานของเขานะครับ เขาก็จะ มีคอนเซปต์ประมาณนี้นะครับ ก็แน่นอนครับก็คือ ถ้าเราเทรดหน้า buy หรือหน้า sell อย่างเดียวนะครับ ของเราก็จะ ไม่เกิดดาวนะครับ ถ้าเราเปิดสอง สองหน้านะครับ ก็คือทั้ง buy ทั้ง sell นะครับ คลิปก่อนหน้านะครับ ก็มีการทดลองให้ดูแล้วนะครับ หรือว่าท่านใดจะเอาไปลอง backtest ดูนะครับ ก็สามารถที่จะ ดาวน์โหลด ea นะครับ ใต้ลิงก์วิดีโอนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ ไว้ให้ดูข้างล่างนะครับ ก็ เดี๋ยวขออนุญาต skip ไปเลยนะครับ โอเค ก็จังหวะนี้จริงๆเป็นอ่า เป็นตั้งแต่ต้นปีนะครับ ก็ของ วัดจูนะครับ เป็นเป็นขาขึ้นนะครับ เขาก็เลย ปิดให้เรานะครับ ตัวนี้ก็คือ order Data เราหมดก่อนนะครับ เขายังไม่ปิดให้เรานะครับ ในช่วงของ อตัวนี้นะครับที่ ยังปิดไม่ได้นะครับ แล้วทีนี้ Data Backtest เราหมดก่อนนะครับ เขาก็จะปิดทั้งหมด ก็เลยเกิด ตัว loss ตัวนี้ไปนะครับ โอเค ก็สำหรับตัว PHGrid สามศูนย์สอง นะครับ ก็ฟังก์ชันนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ ก็เรามีเครื่องมือให้เอาไปลองปรับใช้นะครับ ก็ ลองพิจารณาดูนะครับ ก็วันนี้ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามและรับชมครับ สวัสดีครับ